หม่ำถึงกับอุทาน ไหว้ละขอให้อย่ามาอีกเลย ขอเจอ โย studiyo คนนี้ครั้งเดียว หม่ำถึงกับยกมือไหว้ เจอเธอคนนี้ครั้งเดียวขอร้อง อย่าเข้าบ้านอีก เกิดอะไรขึ้น ถึงกับทำให้หม่ำจกมกตลกเบอร์หนึ่งของประเทศต้องยกมือไหว้กลางบ้านขอร้องให้แขกคนหนึ่ง อย่ามาอีกเลย บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะกลับกลายเป็นสนามรบย่อมๆ เมื่อแขกสาวรายหนึ่งโผล่มาเยือนเล่นเอาเจ้าบ้านอย่างหม่ำถึงกับถอดใจ หัวจะปวด เอาน้ำมนต์มาด้วยไหม เจอครั้งเดียวพอจริงๆ หม่ำถึงกับพูดกลางบ้านแบบหมดแรง เหตุเกิดที่บ้านพักส่วนตัวของหม่ำจกมกที่ปกติจะอบอวลไปด้วยเสียงหัวเราะแบบบ้านตลกแต่วันนี้เสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงถอนหายใจเพราะแขกที่มาเยือนดันไม่ใช่คนธรรมดา เธอคนนี้ ทั้งพูดเก่งพลังล้นถามไม่หยุดตอบไม่ทันเดินเข้าห้องโน้นออกห้องนี้พูดไปเรื่องนู้นมาหัวเราะเรื่องนี้จนสุดท้ายหม่ำถึงกับหันไปพูดกับลูกน้องเบาๆว่า เอาแล้วไงเอาน้ำมนต์มาด้วยไหม ไม่ไหวแล้วขอเจอครั้งเดียวพอจริงๆพร้อมยกมือไหว้กลางบ้าน จากตลกตัวพ่อที่มุกแน่นระดับตำนาน ต้องแปรสภาพเป็นคนเงียบนั่งฟังอย่างสงบนิ่งเพราะพูดแทรกไม่ได้เลยเธอพูดตลอด จนถึงจุดที่เจ้าตัวลั่นกลางกล้อง อย่ามาอีกนะลูกพี่หัวจะแตกแล้ววอวอ แล้วใครกันล่ะที่ทำให้หม่ำจกมกถึงกับหมดมุกยอมแพ้แบบไม่มีฟอร์ม ตอนนี้โลกโซเชียลเดากันให้วุ่น บางคนบอกว่าเป็นนักข่าวสายแซบบางคนว่าเป็นแฟนคลับตัวท็อปหรืออาจจะเป็นคนดังที่คุยเก่งกว่าพิธีกรรายการสด ที่แน่ๆประโยคเด็ดจากหม่ำกลายเป็นไวรัลไปแล้ว ถ้าจะมาอีกโทรมาก่อนนะจะได้ไปต่างจังหวัด ใครคือแขกคนพิเศษคนนั้น เรื่องราวจะจบแบบ happy ending หรือมีภาคต่อและหม่ำจกมกจะกล้ารับแขกคนนั้นอีกหรือไม่ ติดตามคลิปเต็มเร็วๆนี้ และถ้าคุณรู้ว่าเธอคนนั้นคือใครคอมเมนต์มาเลยแล้วอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนขำไปพร้อมกัน